สวัสดีครับ นี่จะมาสอนวิธีการเปิดเครื่อง Tanita นะเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับ ขั้นแรกก็คือเราก็ต้องวางไว้บนพื้นเรียบๆเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะกดปุ่มแรกคือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่3นะครับ เขียนว่า guess นะครับ หรือปุ่มลูกศรขึ้นนั่นเองอ่ะกดนะครับกดกดเออนั่นแหละแล้วก็อันนี้เราก็จะใส่อายุนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่กดค้างก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ดูก่อนว่ามันใส่ได้ถึงอายุเท่าไหร่นะ อายุเกินก็คงนะ97 ปีเซตพอกดได้ค่าพวกเรากดปุ่มเซตเด้ออันดับต่อไปเราก็จะเลือกเพศว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หลักๆ ก็มีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงนี่แหละไม่ต้องไปสนใจนะ อันนี้ผู้หญิงไม่มีกระโปรง อันนี้ผู้ชาย ส่วนอีตัวไอ้ที่มีนักกีฬาเนี่ยไม่ต้องสนใจให้เลือกเป็นธรรมดาให้หมดนะชายหรือหญิงอะไรก็ได้ธรรมดานะได้ละ อันนี้เราได้ผู้หญิงอายุ 97 ปี ส่วนสูงปึ๊บ196เซนติเมตรปาก ถือว่าเสร็จกระบวนการแล้วก็รอให้มันร้องตีดเรียบร้อย อันนี้คือใช้ได้เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ